มีข่าวดีมาบอกนะคะสำหรับแฟนๆของคุณลีมินโฮค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวนะคะก็ไปรับใช้ชาติมานะคะ แล้วก็กลับออกจากกรมมาเมื่อประมาณราวๆกลางปีที่แล้วนะคะ ล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็มีการรับเล่นละครซีรีส์เกาหลีเรื่องใหม่แล้วนะคะ ก็เดือนเมษายนนี้ค่ะก็จะได้พบเจอกับเขานะคะในลุคของเรียกว่าเป็นจักรพรรดิขี่ม้าขาวค่ะ ข้ามโลกคู่ขนานนะคะ มาเจอกับนักสืบสาวคุณคิมโกอึนนะคะ ในซีรีส์เรื่องดังค่ะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือ The King Eternal Monarch ค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ จะออกแนวเป็นแฟนตาซีนะคะ เป็นโลกคู่ขนาน เป็นเรื่องใหม่นะคะ ซึ่งเป็นผลงานการเขียนบทละครนะคะ จากคนที่เคยเขียนละครเรื่อง The The Heir นะคะ แล้วก็ Descendant of the Sun ค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะ อย่าง The Heir นะคะ หรือวุ่นรักทายาทพันล้าน ที่ตอนนั้นคุณลีมินโฮเล่นเนี่ยก็โด่งดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะ รวมถึง Descendant of the Sun นะคะ หรือว่าชีวิตเพื่อชาติรักนี้เพื่อเธอค่ะ ที่ทำให้ซงเฮเคียวกับซงจุงกินะคะ โด่งดังไปทั่วประเทศนะคะ จนเป็นความรักนะคะ แล้วก็แต่งงานกันไป แล้วก็ตอนนี้เลิกลากันไปแล้วนะคะ เอาเป็นว่านะคะ ตอนนี้ค่ะ พระเอกลีมินโฮค่ะ กลับมาเล่นละครแล้วนะคะ ก็ใครนะคะที่อยากดูค่ะ ต้องไปดูผ่านทาง Netflix นะคะ ในเดือนเมษายนนี้ค่ะ จะ comeback นะคะ เล่นคู่กับคิมโกอึนนะคะ นางเอกคนนี้ก็เคยเล่นละครซีรีส์ดังนะคะ อย่างเรื่อง Goblin นะคะ ตอนนั้นเล่นคู่กับกงยูนะคะ หลายคนน่าจะจำเธอได้ค่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะ เป็นการพบกันครั้ง แอดนวันจะเป็นครั้งแรกนะ ของลีมินโฮกับเธอนะคะ ก็คร่าวๆนะ ตอนนี้เนี่ย คิมโกอึนนะ ปัจจุบันอายุประมาณ ยี่สิบแปด ปีค่ะ ในขณะที่ลีมินโฮนะคะ ก็ สามสิบสอง นะคะ ปีนี้ก็มาเล่นละครคู่กันค่ะ สำหรับใครนะคะที่รอติดตามชมค่ะ ก็เมษายนนี้นะคะ ได้เจอกับพวกเขาแน่ค่ะ ใน The King Eternal Monarch ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า